อ่าน้องหมอ
ก็ ก็น่าจะน่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งคะในในเรื่องของศาลมิ้นยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเออเหมือนน้องมอสได้มีโอกาสได้ไปขึ้นศาลรอบหนึ่งอะค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าเราก็สามารถที่จะกลับตัว
ก็คือเขาก็เหมือนเออเขาเรียกว่ามารับฟังข้อกล่าวหาแล้วก็ยอมรับผิดค่ะ
ค่ะได้มีขอโทษ
หรืออะไรยังไงไหม
อืมคือวันนั้นน่ะมินไม่ได้ไปด้วยมินน่ะส่งทนายก็คือทนายแก้วไปดูแลคดีให้น้องอะค่ะเนื่องจากว่าวันนั้นมินติดงาน ที่ต่างจังหวัดหลายวันก็เลยส่งทนายไปแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงแหละเพราะว่าน้องเขาก็ เป็นคนที่ เอ่อ จิตใจบอบบางอยู่แล้วแล้วก็บวกกับว่าเขาเป็นคนที่ อะไรก็ได้อืม
หลายๆคนก็เห็นคลิป
เออใช่
ค่ะ
ที่น้องโดนทำร้ายก็ตกใจเป็นห่วงเหตุการณ์ในตอนนั้นมันเป็นยังไงคะเบน
มันเป็นยังไง
ก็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 ตามตามที่เห็นเลยอะค่ะ
อืม
ก็มินมินก็เห็นจากในคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิดก็คือ สำหรับมินมินว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงมากทั้ง ทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งจิตใจด้วยเนาะคือคือมันเคยเห็นเหตุการณ์เนี้ยตามข่าวอยู่แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมันจะมาเกิดกับครอบครัวตัวเองแล้วก็บวกกับน้องมอสอะเขาทำอาชีพเกี่ยวกับ เคยเป็นสจ๊วตการบริการก็คืออันดับหนึ่ง ก็เลยไม่มีการตอบต่อสู้หรืออะไรกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในทางคดีค่ะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการชดใช้ค่าความเสียหาย
เออ
ดูแลเยียวยาอะไรยังไงบ้างเขาได้รับโทษประมาณไหนยังไงไหมพอจะอัปเดต
เรียกร้องเยียวยายังไงบ้างตรงนี้
อืมเอาทีละเรื่องแล้วกันเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง อืม ค่าเยียวยาก็ได้รับแค่ค่าปฐมพยาบาลนะคะ
ไม่ได้มีแบบว่าเรียกร้อง
ไม่ได้มี
ไม่มีค่ะ
ทำร้ายร่างกาย
ไม่มีเลยค่ะ
ค่าทำขวัญ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีอันนี้คือเราของตำรวจ
คือมินก็ไม่ไม่ไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้เพราะว่าเป็นดุลพินิจของศาลแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเป็นการ ไกล่เกลี่ยหรือ เป็นไปตามข้อกฎหมายอ่ะอืมมินก็ไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้จริงๆก็ ก็คือตามนั้นนะคะพี่
ตัวเรามองว่าน้องเราได้รับความยุติธรรมไหมกับเหตุการณ์ที่เราน้องเราโดนกระทำแบบนี้ค่ะ ความ
เป็นเรื่องที่ตอบยาก อืม
แต่ตอนนี้มันสิ้นสุดหรือมันมันจบแล้วนี่นี่เราไม่ต้องตามเรื่องหรือ
คือเอาอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้รับการติดคุกเนื่องจากว่าเขายอมรับผิดโอเคเรื่องการเขารู้สึกผิดและอยากขอโทษมันคือเรื่องหนึ่งคือโอเคเราพร้อมให้อภัยคนที่ทำผิดแล้วรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองกระทำ แต่เรื่องของการเป็นไป กระบวนตามกฎหมายอะค่ะมินว่าคนที่รับผิดก็ต้องให้ข้อกฎหมายเพราะว่าเราอยู่ใน ในในประเทศไทยหรือว่าอยู่กันเป็นส่วนรวมมันต้องมีข้อกฎหมายและความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน คือคือทางบ้านมินก็รู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเรา เราไม่ยอมอ่ะเออเพราะทำกันขนาดนี้เราก็บวกกับน้องเราไม่ได้มี มีการต่อต่อสู้อะไรอะค่ะอืม
คือมิ้นมองว่าเราอยากจะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดไหม
ใช่ คือคือหมายถึงว่าถ้ากฎหมายเป็นไปตามยังไงมินก็เคารพ เคารพตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นทางคุณตำรวจหรือว่าทางศาลนะคะก็ก็เคารพใน ในสิ่งที่ได้รับมาอืม
แสดงว่าตอนนี้มันคดีมันถึงที่สิ้นสุดแล้วใช่ไหมคะ
คือคือที่มินได้ทราบจากน้องมอสอะคือหนึ่งคือ คือเขาไม่ได้เขายอมรับผิด
ค่ะ
โทษมันก็จะลดลงตามใช่ค่ะ
เขาได้วันนั้นเขาได้มีให้เหตุผลแบบเขาเมาหรือว่าเขามีอะไรยังทำไมถึงได้กระทำแบบนั้น
คือมันไม่ได้ผูกการคุยกันโดยตรงมันคุยกันผ่านศาลเพราะว่าด้วยความที่เราก็มีทนายของเราส่วนเขาก็ต้องมีร่ามภาษามือค่ะมันก็เลยไม่ได้มีการ ขอโทษเป็นเป็นทางตรงหรือได้รับทราบข้อกล่าวหาของเขาเราก็ได้รับทราบผ่านศาลมาอีกทีนึงว่าโอเค เนื่องจากว่า เขายอมรับผิดโทษที่ได้รับก็คือเป็นการรายงานตัวในการเข้าประเทศไทย แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดคุกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนค่าเสียหายก็ได้แค่ค่ารักษาพยาบาลตามตามจริงเลยค่ะ
ส่วนตัวเขาได้มีการเสียค่าปรับอะไรให้กับ
อันนี้มินไม่ทราบเพราะเพราะทางศาลแจ้งว่าเอ่อผู้ผู้กระทำความผิด
ค่ะ
ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่มีบัตเจตสำหรับตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เขาเขาคือบินกลับมาแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็ยังไม่ทราบมินก็รอรอรอฟังอยู่เหมือนกันนะคะว่าสสรุปแล้วจุดจบของคดีจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่ได้รับในวันที่ได้ไปน้องชายมินได้ไปศาลกับทนายได้ประมาณนี้ค่ะ
ทนายมันสามารถทนายได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็น ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ
คือคือทนายก็พูดทางทางพี่แก้วก็พูดว่าแบบไม่อยากให้เคสนี้เกิดกับคนไทยอีกคือคือสำหรับมิ้นนะไม่ได้มองว่าน้องเราโดนกระทำแล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เราก็ไม่อยากให้คือมันมีหลายเคสแล้วอะค่ะที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ จบแบบงงๆแบบเนี้ยไปซึ่งซึ่งมันมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครอีกก็แล้วแต่มิ้นก็เลยมองว่าแบบ เออถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไม่ไม่ได้ยอมความทางด้านกฎหมายอืม
ในส่วนของน้องม
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
ใจหรือว่า
เป็นยังไงบ้างเราได้คุยกับน้องยังไงบ้าง
โอ้โหวันที่ไปคุยน้องบอกว่ายังขอไม่ให้ถามอะไรทั้งนั้นเพราะว่า คือสภาพจิตใจเขาไม่โอเคเลยที่แบบออกมาแม้กระทั่งตัวยอดทุกอย่างคือเราไม่ได้ปัจปัจจัยเราไม่ได้เป็นเรื่องเงินแต่ว่าน้องเขาก็รู้สึกว่าเออมัน มันกระทบกระเทือนจิตใจมากมากไปกว่านั้นแล้วสิ่งที่ได้รับมาก็ตามนั้นนะคะ
อยากจะฝาก
อยากจะฝากหรือ
เคสนี้เหมือนว่า
บอกอะไรไหม
มินว่ามัน มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่มินอยากให้คนไทยทุกคน ได้ได้รับอะค่ะเท่าเทียมกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเคสมินแล้วถูกยกมาว่าทุกอย่างต้องดำเนินการเร็วขึ้นหรือยังไงทุกอย่างมินก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายสิ่งแรกมินไม่ได้อยากจะออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียมินรอระยะเวลาแล้วก็ตามนั้นนะคะน้องมินก็ไปในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งที่ก็ไม่มีใครทราบหรอกว่าเป็นน้องชายมิน แต่มินก็อยากให้ให้ ให้ให้เราทุกคนได้รับข้อกฎหมายที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกต้องนะคะ
โอเค ขอบคุณมิ้น ตอบเรียบร้อย โอ้ยเห็นคลิปแล้วแบบ เห็นเป็นแบบ